สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับ งานมะขามใบแคระ นะ ผมชอบมากก็เลยทดลองสร้าง นะต้นนี้นะครับเกิดจากการเสียบ นะผมอัพให้ดูนะ ผมตามให้ดูว่ามันที่ตามให้ดูคือมันทำได้และตามไประยะมันจะสร้างจบเร็ว แต่ถ้าเราสร้างไปแล้วเนี่ยอันนี้แต่ก่อนที่ไม่ได้สร้างก็เพราะว่าสร้างไปปุ๊บผมก็เสียบ นะหายอดมาเสียบเพื่อที่จะ ทำต้นพันธุ์ ผลปรากฏว่าไม่จบสักทีไม่ได้เริ่มนะเพราะนั้นวันนี้ต้องตัดใจสร้าง นะขณะที่เราเลี้ยงไปมันก็ได้โคนนะฮะเนี่ยโคนเท่าขวดสปอนเซอร์เนี่ย ไม่ใหญ่นะฮะแต่มันเป็นเนื้อเดียวกันที่มันเชื่อมลงมานะเสียบสองยอดนะครับ ก็ตั้งยอดขึ้นไปเกือบบวมแล้วครับ นะเพราะนั้นผมจะตัดแต่งในส่วนที่ไม่เกี่ยวออกให้ทุกท่านได้ชมไปพร้อมกันเลย นะครับ ไม้อย่างเงี้ยไม่นอกแล้วนะครับ ถ้าเราดูแลให้ดีไม่ใส่ปุ๋ยมากเกินไปอย่างเงี้ยครับ นะ อันนี้สูงไปไหม คิดว่าไม่สูงนะครับ กิ่งสอง เดี๋ยวดูนะครับ กิ่งหนึ่ง กิ่งหนึ่งขึ้นหลัง อันนี้หลังนะครับ เนี่ยกิ่งหลังมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าลวดไว้ ก็เลี้ยงขนาดนะครับ ไอเมนดึงลง นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน ผมแกะลวดก่อนนะครับเอาล่ะ ทีนี้พอถึงกิ่งสอง นะครับ มันบวมเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆดีกว่า ท่านจะได้ระวังนะผมให้ดูข้อดีข้อเสียเลย นะเวลาท่านสร้างนะ ระวังให้ดีถ้าท่านมัวแต่ เผลอเลอนะครับ ไปหรือไปทำอย่างอื่นก่อนเนี่ย นะครับ มันจะบวม บวมเกินไป1 2ขึ้นหลัง3อันนี้ผมไม่เอาดีมั้ง ผมสร้างใหม่ดีกว่ามั้ง นะครับ เนี่ยมันจะเปลี่ยนใจเรื่อยครับ <laughs> จริงๆแล้วพอมันออกใหม่ได้ไงครับ ที่เปลี่ยนใจนี่เพราะว่ามันสามารถ ยอดก็จะแตกนะตายอดแตกออกมาเยอะมากครับ นะสร้างไม่จบสักทีแบบนี้นะ ผมจะให้ทุกท่านได้ดูว่ามันบวมยังไง นะครับ อาการบวมก็คือการกิ่งโตเกินขนาด นะครับ กิ่งมันโตเกินขนาดนั่นเองนะฮะ เรียกว่าอาการบวม นะแต่ถ้ามันเป็นตะปุ่มตะป่ำก็ได้นะครับก็เอาไว้ได้แล้วแต่ท่านจะสร้างนะครับถ้าท่านชอบไม้ที่เรียบร้อย นะครับท่านก็สามารถที่จะ ทำให้สวยเนียนตามทุกจุดนะฮะ เอาละทีนี้ ตรงนี้ครับ นะที่บอกว่าบวมคือตรงนี้เนี่ย นะพอเราสร้างปังขึ้นมาก็มัวแต่ไปทาบกิ่ง ปรากฏว่ามัน ไม่ไหวครับ มันบวมผมก็เลยเก็บออก มันก็เป็นแผลอยู่ ก็จะเก็บต่อไปครับ เนี่ยครับผมก็จะเก็บต่อไปครับ นะ ดีเป็นหลังไม้นะครับ ต้องการให้มันเรียว นี่ครับ เก็บต่อไปครับ นี่งานทดลองผมนะ ได้เรื่องดีผมก็จะบอกทุกท่านว่าโอเค เก็บไปเรื่อยมันก็ดีเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะครับ ครีมปากนกแก้วเก็บก่อนนะครับ ให้มันเว้าเข้าไปครับเวลา แผลเดิน มันจะได้ไม่นูนมาก ถ้าเก็บตรงนี้ได้จบเลยครับนี่ โอเคเนียนขึ้นแล้ว นี่หน้าไม้ครับแผลมันอยู่ข้างหลัง โอเค ได้แล้วครับได้แล้ว ดีขึ้นมาแล้ว แล้วพยายามพอ มันมีต้นเล็กๆน้อยๆขึ้นมาท่านเก็บให้ชิดโคนนะครับถ้าไม่งั้นจะบวม พอมันเคยได้รับ น้ำได้รับอาหารมาก็จะบวมทีนี้ ผมก็เห็นว่าระยะตรงนี้นะครับ ตรงนี้กิ่งหนึ่งมาหากิ่งสองเนี่ยมันช่องว่างมันแคบ มันประมาณ1 นิ้ว ตรงนี้มันจะกลายเป็น ประมาณ2 นิ้ว ผมต้องการให้มันย่นลงมาประมาณสัก1 นิ้วเท่ากันนะอย่างน้อย นะครับเพราะนั้นตรงนี้ยอดนี่ไม่เอา นะเราก็จะแก้ไขไปเรื่อยอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยจะจบช้าหน่อย นี่ประมาณนี้ครับ เก็บแผลให้เว้า ประมาณนี้ครับ โอเค เรียบร้อยโอ้โหสวยครับทีนี้สวยเลย หน้าไม้ทางไหน หน้าไม้ทางนี้ครับ สัดส่วนได้เป๊ะเลยครับ1 2หลัง3ตั้งยอด ผมก็จะประคองลวด หายาวก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมไล่ตรงนี้ก่อนนะครับอันนี้เป็นของ1นะครับอันนี้เป็นของ2นะครับอันนี้เป็นหลัง3อันนี้เป็นตั้งยอดครับ ประคองไว้ นะครับ1 2หลัง3ตั้งยอดครับ3ก็จะให้ไปทางนี้นะฮะตั้งยอด เอ็นไปทางโน้นแหละนะ4ตั้งยอดกับ5ตั้งยอดกับ6จบครับนะฮะไม้ทรงต้นมาตรฐาน ทรงต้นเอี้ยวนะชอบสร้างเพราะว่ามันตัดทดลดสัดส่วน มันได้กระทำนะครับนะ มันก็เลยนิยมสร้างไม้ทรงนี้ครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับมะขามต้นนี้ก็ นะดำเนินการมาพอสมควร นะจะไปถึงจุดไหน นะก็แก้ไขไป นะพอเริ่มต้นสร้างก็จะเห็นร่องรอย นะครับเนี่ยเห็นไหมพอจะเห็นร่องรอยแล้วนะมีทิศทางไป สิ่งที่ผมค้นพบก็คือ ตาเขาแตกออกมาได้ในแทบจะทุกจุดครับ นะคัดกิ่งไว้ก่อนนะอย่างเงี้ย นะดึงเมนมาก่อนแล้วก็ยอดมันจะแตกมาเราก็เก็บนะ เก็บในรายละเอียดพอเลี้ยงโตได้ขนาดเราก็ปัง นะครับ นี่เหมือนกันเนี่ยยอดเล็กๆนะผมก็ไม่คิดว่าก็จะโตก็โตได้ นะครับ ก็สามารถที่ดึงซับหลังเมนซับหน้าเมนไปเงี้ยนะฮะ ช่อเล็กๆนะฮะน่าจะเอาซ้ายขวาแล้วก็หลังหน้าก็พอแล้วนะฮะฟอร์มเล็กๆนะคงไม่เอาละเอียดยิบนะครับ ลองสร้างงานไปด้วยกันดู นะครับ เอาละครับทุกท่านครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่า คงจะเป็นแรงบันดาลใจนะครับ คงจะพอได้นะครับ สร้างงานไปด้วยกันดูกันไปนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ สร้างงานสนุกสนานนะครับ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับทุกท่านครับ